เอาโอเคนะคะทุกคนก็กราบสวัสดีกันทุกคนกันด้วยนี่คือนะมาอยู่กันในหน้าช่องของเจโซกันค่ะใครยังไม่ได้กดติดตามช่องนี้นะครับฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องคอยเจกันด้วยมาอยู่กันในหน้าของพินยาตา เป็นเกมที่แบบไม่ชอบที่จะมาเลยนะ เกมแบบเล่นยากมากแต่ก็โอเค ลองดูกันสักหน่อย เป็นเกมที่มาแล้วไม่เคยจะแตกเลยเธอ เล่นยากเหลือเกิน อ่ะ10,000ไว้มันโกหก10หมุนนี่รอบ
¡Ole!
วายอยู่ช่องซ่องยังไม่ได้กินเลยนะ โหดไปละ20,000ให้วับค่ะ ให้วับไปเลย
¡Qué padre! ¡Oh! ¡Wow! ¡Ole! ¡Qué padre!
ไหลไปโลก
¡Oh!
ไหลต่อไหม โอ้ยหัวจะปวด ใครขอมาดูซะนะ เล่นยากเหลือเกินค่ะ มาในโลก โอ้ยหัวจะปวด
Poca madre. Ya le diste. A recoger.
เพิ่งจะได้ 4,800 ยังไงลูก ของมันจะไม่ร่วงอะนะเธอนะ มาจัดเองสักหนึ่งไม้
¡Órale! ¡Lo hicimos! Dale, dale, no pierdas el tino. ¡Ya cayó!
โอ้ยไม่ต่อเนื่องเลยนะเธอ
¡Ole! ¡Qué padre!
เราไม่ไหวค่ะ
¡Viva la fiesta!
แหม 4,200 มึงโต้มมึงโต้มมึงตามก็ 4,200
¡Wow! ¡Ya cayó!
ไปต่อโลก
¡Fiesta!
มันต้องปึงปังกว่านี้หน่อย
¡Wow! ¡Ya cayó!
เบาไปอีก ไปต่อโลก อย่าพึ่งหมดอย่าพึ่งหมด ทำมาดีแล้วทำมาดีแล้ว โอ้ย
Ya cayó.
น่าจะอีกสักหนึ่งอ่ะ
A recoger. ¡Ole! ¡Poca madre!
หนักหน่วงค่ะ
¡Ya cayó! ¡Viva la fiesta! ¡A recoger!
เกือบหลับแต่กลับมาได้42525มึงเข้าใจคำว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้ไหม
¡Qué chingón! ¡Vas de maravilla!
67462ฟินไม่ไหว ไงละเมือง เจ้าแม่ของความพลิก อ่ะใครชอบคลิปนี้นะคะแล้วก็ใครที่ขอนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งแล้วก็ใครมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้ใต้คลิปโอเคเนาะ มาเจอกันในคลิปหน้าว่าจะมากันด้วยเกมไหนสำหรับคลิปนี้เข้าตัวลากันไปก่อนบายแล้วนะบายบาย